โอ้โห มันหลุดแล้วนี่หว่าแต่แค่มันเกี่ยวค้างมา ผู้ชมมันหลุดแล้วอ่ะแต่แค่ว่ามันเกี่ยวค้างอยู่เฉยๆ โดน
ก็สวัสดีชมสั้นนะครับ วันนี้ก็มาหาตกปลากระสูบกันอีกแล้วนะ ที่ ชันสูตรนะครับ ก็ ยืนตีสักพักก็แล้วมันก็เหมือนตื้อๆนะข้างนอกเนี่ย
น่าจะ
ข้างนอกไม่ค่อยกัดเลย เหมือนน้ำมัน ขึ้นๆหน่อยๆอืดๆนะไม่ค่อยน้ำไม่ค่อย แรงเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าข้างหลังเขาปิดประตูหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเรา ตีดูสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่างนะครับ ก็ นะครับลองตื้อๆไปนะ
น่า
ไม่ได้มานานแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวกัดหรือเปล่า ก็รอติดตามชมนะครับว่าจะแห้วบ้างคลิปนี้นะครับ
ทุบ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 ดิทุบ ไม่ อืม อืมบ้านนี้น่าจะมีตัวแล้วเนี่ย นี่ไงโดนผู้ชมโดนแล้วโดนโดน โดนแล้วโดนโดน ว่าแล้วปลานี้น่ามีตัวจังเลย หลุดไหมเนี่ย โอ้โห ดูคันท่านผู้ชม ดู ดูคันคันก็อ่อนนะเฮ้ย เวรแล้วเข้าซอก ปูนแล้ว ขาดแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นั่นหัวกระแทกอีก หลุดไปยังวะ โอ้ยยังยังยังผมเมื่อกี้ถ้าไม่รีบลงมานะขาดนะผู้ชมนะ ใหญ่ป่ะไม่รู้ แต่รู้ว่าคัน ยวบเลยละ โอ้โหโอ้โหวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้งั้นไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชมวิ่งเข้าปูนแล้ว ดูคันเถอะอ่อนนวบเลยวะ โอ้โห โอ้โห ดูดูคัน โอ้ยอย่างกับตัวสิบโล โอ้ยไอ้วิ่งเยอะวิ่งเยอะ โอ้ย ไอ้ปลาน่ะไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วแต่คันแม่งอ่อน <laughs> ไปแล้วผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทะลุทะลุแล้ว มันทะลุมาแล้วท่านผู้ชม โอ้โหมันดึงโอ้โหมันดึงข้ามมาเร็วโอ้โห เร็ว เร็ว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  โอ้โหแล้วคันอ่อนนะ ผมดูเถอะ ดูดูเถอะ ดูครับผู้ชม ปะแรงปลาบวกบวกแรงน้ำนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่หรอก แต่แม่งคันอ่อนแถมน้ำแรง นี่ฮะผลที่ไม่ค่อยอยากจะเอาคันอ่อนมาเล่น <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะโอ้โหมันไม่ขึ้นสักทีตัวก็ไม่ใหญ่หรอกเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใหญ่ว่ะตัวดีว่ะ ชมตัวดีไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่ตัวดีนะเนี่ย โอ้ยแรงดีกันว่ะ มันเป็นโลเป็นโลตัวนี้เป็นโลผู้ชม มันเป็นโลได้เลย อืมเป็นโล มันยังไม่เหนื่อยนะเล่นให้เหนื่อยก่อนนะครับ อือหือ อือหือ ไม่ยอมขึ้น อย่างว่าชมแรงปลามันยังดีอยู่นะบวกกับแรงน้ำมันก็จะขึ้นนานนะปกติเพราะแม่มันไม่ได้สักที หัวหลุดจังเลย มา โอ้โห มันหลุดแล้วนี่หว่าแต่แค่มันเกี่ยวค้างมา ผู้ชมมันหลุดแล้วอ่ะแต่แค่ว่ามันเกี่ยวค้างอยู่เฉยๆ เรียบร้อยผู้ชมโอ้ ไอ้สัตว์ อืมรอท่านผู้ชม อยู่แล้วครับ <laughs> นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้น่าจะมีโลขีดถึงโลสองได้สบายนะครับจะน่าจะมาโลสองกับหน่วยสวัสดสีดำเงินท้องแดงนะครับ ดูท่านผู้ชม มันหลุดแล้วนะแต่ว่ามันมาเกี่ยวคางแทนนะครับ อือหือ อืมผู้ชม สุดยอดนะครับ มุกมานะมากเลย นี่ แจ๋วนะครับ กับคันนี้นะครับ คันจีนใช้ได้ เดี๋ยวปลาไปเก็บเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนท่านผู้ชม โดนโดนแล้วโดนแล้วโดน โดนชมโดนแล้ว โดนชมโดน เฮ้ยอยู่ปะวะ ติดไปแล้วแน่เลย เฮ้ยยังยังยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ชมยังอยู่ ก็ดีซะด้วยตอนนี้ ฮึบ ฮึบ โอ้ยขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องมาสู้แถวน้ำเบาๆ ตัวสวย อือหือชมไซส์ใหญ่อุ๊ย เสียวเกี้ยวมือ ตอนนั้นว่ามันดิ้นเสียวเกี้ยวมือ อือหือเบ็ดหลุดแล้วเลย เบ็ดหลุด อือหือ ชมตัวดีว่ะ เจ็ดถึงแปดขีดได้นะครับ สบายเลยนะครับกำเนิดสวัสดิ์ เขียวเงินนะนี่ โอ้โหกำลังเจิกเล่นกับน้ำเลยนะครับค่อยๆเจิกให้น้ำให้น้ำมันพัดไปแล้วก็เจิกแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันพัดไปแล้วก็เจิก สวบเลยนะครับ โอ้ย อ่ะโอเคครับถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อยมันไป อือหือชม ฝากไว้ด้วยนะหน่วยสวัสดิ์ สีเขียวเขียวดำเขียวดำ เฮ้ยเขียวเงิน อ่ะ เดี๋ยวมันหายเหนื่อยแล้วไปเองนะผู้ชม อ่ะโอเค เกือบไม่รอด นี่เป็นวันที่หาปลา ยากจัง ไม่โดน ไม่โดน ตกใจเลย ไปได้แล้ว ตกใจเลยเหี้ยกระโดดกัด